เป็นวิสาหกิจชุมชน
ยักษ์อืมเหลือไอจูเนอร์เลยนี่ว่า น้องแมว
ลองสูงมันจะมีของ
ข้างล่างมีปลาเต็มเลยเหรอ ตัวใหญ่มากเลย
พ่อเปียกเรื่อง
ไกลแล้ว
เอาอาหารมาไปก็ พอมาเปียก
เอ้ยไม่ไหวแล้วพายข้างเดียวไงทำให้เรือหมุนอะ เอาพายข้างเดียวกันสิ ดูลูกศรนะดูลูกศรนะ เลี้ยวซ้ายเต็มกำลังไหนลูกศรอยู่บนต้นไม้ใหญ่เห็นไหม
เฮ้ยต้นอะไรอ่ะ
จอมถ่ายรูปแม่
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปตั้งกล้องให้น้องหลอด ช้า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 ๆมันเป็นต้นหนามหมดเลย คงเป็นข้างหน้านี่แหละ
สวยสวย
ข้างกว่าหนาวใช่ไหมอ่ะ
ขึ้นสูงแล้วเห็นน้ำ
เนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ตื้นมากเลยมีแค่นี้เองข้างล่าง นี่แหละทางเหลือแค่นี้แหละ
อ๋อนี่คือสอนน้องบอกไอ้นั่นคือเหรอ
ยังไง
มันมีมันมีมันมีต้นมันมีใบไม้
ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
พอมันพอใบ
ช้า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 ๆมันเป็นต้นหนามหมดเลย คงเป็นข้างหน้านี่แหละ
สวยสวย
มันเห็นถึงกับใบขนาดนี้เลย
มันไหลไปเอง
พายเบาๆ
อ๋อเขาจะออกมาเป็นรอบๆน้องอย่าไปข้างหน้าทำไมร้อนพุทธ ค่อยๆค่อยๆไปช้าๆเอาไปได้
พ่อถ่ายรูปให้หน่อย
อุ้ย <laughs> โอ้ย ยังไม่ชนตอไม้เลย กัปตันเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันเนาะเดี๋ยวช่วยกันพายกันนะครับแล้วมันก็ดำเหมือนเราตอนนี้ไงเราก็เริ่มจะเป็นคนดำแล้วเนี่ย
เจโคตรเจ๋งอ่ะ
ใกล้ถึงแล้วทนหน่อย
เฮ้ยดูนิ้วจับ
ไปได้ อ่าให้ให้หมดเลย
กินข้าวแล้วไปทำเวลาหน่อยจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวมันจะไปนู่นเวลาเราไม่เหลือแล้วนะลูก
จอม